ครับวิธีการใช้งานเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ FOXSUR รุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับก็นำแบตเตอรี่นะครับ เปิดจุกออกให้หมดนะครับ ก็เสียบไฟบ้านนะครับผม เสียบไฟบ้านปุ๊บเครื่องก็จะดังตีดขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาปรับที่โหมดรถยนต์ นี่ฮะ เราได้โหมดรถยนต์ standby เป็น off อยู่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ล็อกนะครับ ถ้าเราทำการคีบแบตเตอรี่มันถึงจะล็อกนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะทำการ รีแพร์ นะครับ ให้ไฟตรงที่คำว่า รีแพร์ นะครับ แล้วก็ ขั้วบวกนะครับ แดงบวก นะครับ หนีบให้แน่นนะครับผม อย่าให้มันหลวมนะครับ ที่สองก็ขั้วลบครับ หนีบให้มันแน่นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการ รีแพร์ นะครับ PUL เห็นไหมครับ ตอนนี้โหมดจะล็อกเรียบร้อยนะครับ เราไม่สามารถที่จะแตะหรือว่าสัมผัสได้ ไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้ เราต้องถอดขั้วออกก่อนนะครับ อันนี้พัดลมก็ทำการหมุนนะครับ โอเค แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ประมาณสัก 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงครับ ไปดู นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าในนี้ น้ำจะเดือดไหมนะครับผม โอเคครับ นี่เป็นขั้นตอนการชาร์จแบตเตอรี่การฟื้นฟูเบื้องต้นนะครับ